สวัสดีครับ พบกับ Auto Update by Grand Prix Online ครับผมวันนี้ฮะเรายังอยู่ในบรรยากาศของบางกอก International มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสาม ฮะด้านหลังของผมนั้นคือบูธ SUZUKI ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า SUZUKI มีรถอะไรมาให้เราดูกันบ้างและมีโปรโมชั่นอะไรให้เรากันบ้างครับผมไปครับ ครับเดินเข้ามาครับเราก็ เจอคันแรกกันเลยครับกับ SUZUKI Swift นะครับผมอันนี้คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับที่มีการ minor change แล้วเรียบร้อยแล้วเขาคันนี้เนี่ยมีการตกแต่งพิเศษนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โห ออกแนวเรโทรสวยงามมากทีเดียวนะครับผมนะอันนี้ SUZUKI Swift นะก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีที่สุดของ SUZUKI เขานะครับผมอันนี้มีการตกแต่งมาให้ดูนะฮะว่าสามารถตกแต่งได้หลากหลายรูปแบบมากเลยฮะ ดูฮะสวยงามมากจริงๆนะฮะ มาถึงตรงนี้ฮะเจ้าน้องเล็กสุดนะครับของทาง SUZUKI นั่นก็คือ SUZUKI Celerio เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ แน่นอนฮะเริ่มต้นนะฮะ ที่จะคิดจะมีรถนะฮะ ก็นี่เลย SUZUKI Celerio ราคาเพียง สามแสน เท่านั้นนะฮะถูกจริงๆนะฮะแล้วก็ใช้ดีอีกต่างหากด้วยนะฮะ นะมาถึงฮะคันนี้ครับ SUZUKI Ciaz Eco Car ซีดานคันใหญ่บิ๊กเบิ้มจาก SUZUKI นะฮะเรียกได้ว่า ทั้งสวยงามนะฮะใหญ่โตนั่งสบายนะครับผมแล้วก็ มีการ สมรรถนะที่คล่องตัวนะครับผม สุดยอดมากนะครับสำหรับคันนี้นะฮะอันนี้เป็นโฉมใหม่แล้วนะครับผมเดินเข้ามาฮะ เราก็จะพบกับเจ้า เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะฮะแน่นอนฮะรุ่นนี้เป็นรุ่นก่อนที่เขาจะมี เรียกได้ว่ารุ่นพิเศษออกมานะฮะตัวนี้คือสีธรรมดานะฮะนี่คือสีธรรมดาแน่นอนครับเขาเพิ่งปล่อย launch รุ่นพิเศษออกมานั่นก็คือเจ้า SUZUKI เอ็กซ์ แอล เซเว่น ในรูปแบบของสี Two Tone คันสีส้มคันนี้ครับผม SUZUKI เอ็กซ์ แอล เซเว่น คันนี้นะครับจะมาด้วย สี Two Tone นะครับหลังคาดำนะครับ พร้อมฝาครอบกระจกข้างสีดำนะครับสามารถเลือกได้ทั้งหมดสองสีนะครับเพราะว่าเจ้ารุ่นนี้มีสองสีเท่านั้นนะฮะสีส้ม แล้วก็สีขาวนะครับสีส้มหลังคาดำสีขาวหลังคาดำนะครับมีให้เลือกนะครับ ภายนอกครับด้านหน้าก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับทั้งหมดนะฮะ ดูสวยงามและดู เรียกได้ว่าดูแบบ crossover อย่างแท้จริงนะฮะ เรียกได้ว่าสวยงามมากทีเดียวนะฮะระบบความปลอดภัยก็จัดให้เต็มทีเดียวสำหรับเจ้า SUZUKI เอ็กซ์ แอล เซเว่น รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ นะครับ แล้วก็มี two-tone ที่ต้องหลังคาดำนะฮะ ถ้าอยากได้หลังคาดำด้วยก็อยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภายในของเจ้า SUZUKI เอ็กซ์ แอล เซเว่น นั้นก็คือ มีการ จัดวาง รูปแบบนะครับ เป็นเบาะสามแถวนะครับ เจ็ดที่นั่งนะครับ สามารถพับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับผม ด้านหน้ามีจอแสดง ระบบเพื่อความบันเทิงนะครับ แล้วจอแสดงผลที่มีขนาดใหญ่นะฮะ โอ้โห จอกลางนี่ สิบ นิ้วกันเลยทีเดียวนะครับ Apple CarPlay Android Auto ก็ได้เหมือนกันนะครับผม ระบบปรับอากาศนะครับ อัตโนมัตินะครับ พร้อมระบบปรับอากาศตอนหลังนะครับ มีมาให้เหมือนกันนะฮะ แน่นอนครับ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือเจ้า SUZUKI Carry นะครับ รถ เพื่อการพาณิชย์นะฮะ ที่หลายคนนิยม นิยมเอาไปทำฟู้ดทรัค นิยมเอาไปใช้เป็นรถ เพื่อการพาณิชย์ขนของ แต่วันนี้ฮะ SUZUKI นำเจ้านี่มาครับ เป็นเหมือนรถ แคมปิ้งนะครับผม เรียกได้ว่ามีการตกแต่งที่ น่าสนใจมากทีเดียวนะครับ ตอนนี้ฮะเราก็อยู่บน SUZUKI Carry นะครับ ที่ตกแต่งเป็นรูปแบบ Camper Van นะครับผมเรียกได้ว่าทำได้หลายรูปแบบทีเดียวนะฮะ ส่วนเพื่อนๆนะฮะที่สนใจนะฮะ นำ SUZUKI Carry คันนี้นะฮะเข้าไป ตกแต่งนะครับ แต่งเสริมออกมาที่ดีลเลอร์ทั้งหมดมีให้นะครับผมเราติดต่อบอกว่าเราอยากได้เสริมอันนี้เข้ามาเลย แล้วรวมผ่อนมาเลยทีเดียวทำได้เช่นกันนะครับผมดูการตกแต่งของเจ้าคันนี้ฮะตกแต่งด้วยลายไม้นะครับ อบอุ่นมากทีเดียวนะครับผมแล้วก็ใช้งานได้หลากหลาย มีเคาน์ตงเคาน์เตอร์ ตรงนี้ปั๊บออกมาเป็นที่นอนได้นะครับเรียกได้ว่ามีที่เก็บของเก็บของอยู่ด้านบนสุดยอดมากทีเดียวสำหรับเจ้า SUZUKI Carry ใช้งานได้หลากหลายมากทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันว่า โปรโมชั่นแคมเปญต่างๆของเจ้า SUZUKI มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สำหรับเจ้า SUZUKI Carry คันนี้นะครับ มีการตกแต่งพิเศษเข้ามาอย่างที่เห็นนะฮะ อยากรู้ราคากันใช่ไหมครับเพื่อนๆ ตัวรถนะฮะราคาประมาณประมาณ สามแสน กว่าบาท แล้วก็ตกแต่งทั้งหมดของคันนี้นะ ประมาณอีก ห้าแสน บาท แต่อย่าเพิ่งตกใจตัวเลขอาจจะดูสูงนะครับ ที่ dealer นะครับของ SUZUKI ทั่วประเทศสามารถรวมผ่อนได้ เพราะฉะนั้นนะฮะเพื่อนๆลองคิดดูถ้าเพื่อนๆซื้อเข้า camper van คันใหญ่ๆนะฮะ ราคาหลายล้านมากนะครับ คุ้มค่าหรือเปล่า แต่ SUZUKI Carry คันนี้คล่องตัวนะฮะสามารถไปจอดได้ทุกที่นะครับ ไปน้ำตกไปถึงจอดปุ๊บ เปิดนอนได้เลยนะฮะคันนี้ตกแต่งรวมตกแต่งแล้วก็ประมาณ ห้า หก เจ็ด แปดแสนบาท รวมผ่อนเหลือไม่กี่บาทแน่นอนนะฮะสำหรับแคมเปญนะครับของ SUZUKI ภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม นี้นะครับ ก็จะมีครับ SUZUKI Super Surprise Deal นะครับผมที่มอบสิทธิพิเศษให้แก่ลูกค้าที่จองรถ SUZUKI ทุกท่านนะครับ โดยสามารถเลือกรับข้อเสนอพิเศษได้มากมายนะครับ อาทิจอง SUZUKI Swift ขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือโปรแกรมช่วยผ่อนค่างวดรถ สิบ เดือน เดือนละ สี่พัน บาท รับบัตรน้ำมันมูลค่า สามพัน บาทนะครับผม ก็มีให้เลือกกันนะครับผม หรือจะเป็นรถอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่า ห้าหมื่น บาท ฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือนนะครับผม สำหรับ Eco Car นะครับ ก็เริ่มผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับผม และบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระยะเวลา สาม ปี
Expand Your Boundary คือคอนเซปต์บูธในครั้งนี้ ซึ่งมีที่มาในการออกแบบจากแบรนด์ SUZUKI มีรถที่หลากหลายรุ่นที่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในแต่ละกลุ่มได้อย่างครบถ้วน และคุ้มค่าทั้งเรื่องราคาและคุณภาพ สำหรับไฮไลท์รถยนต์ที่นำมาให้ชมในครั้งนี้คือ SUZUKI เอ็กซ์ แอล เซเว่น Multi Dynamic Crossover ขนาด เจ็ด ที่นั่ง สีทูโทนใหม่ ด้วยแพลตฟอร์ม Heartect เทคโนโลยีอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ SUZUKI มีความโดดเด่นในเรื่องของคุณภาพและสมรรถนะในการใช้งาน รวมถึงความคุ้มค่าราคาที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน และไฮไลท์อีกรุ่นหนึ่งคือ SUZUKI Carry เรานำมาดัดแปลงเป็นรถบ้านมอเตอร์โฮม ซึ่งในปัจจุบันตลาดรถบ้านในประเทศไทยเติบโตอย่างต่อเนื่อง จากสถานการณ์โควิดหลายครอบครัวเลือกที่จะทำรถบ้านมอเตอร์โฮมเพื่อออกเดินทางไปเที่ยวกันเอง แต่ยังสามารถทำงานนอกสถานที่จากที่ไหนก็ได้ Work from anywhere และในขณะเดียวกัน ผู้บริโภคมีการปรับตัวเริ่มทำธุรกิจฟู้ดทรัคมากขึ้น หลายคนจึงเลือกทำฟู้ดทรัคผนวกกับรถบ้านไปในตัว และนอกจากนั้นเรายังมี Suzuki Swift Suzuki Ciaz Suzuki Celerio และ Suzuki Ertiga ซึ่ง SUZUKI นำรถมาร่วมแสดงในงานครบทุกรุ่นครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายขายรวมของ SUZUKI ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมจำนวน สามหมื่น คัน ในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสอง นี้ SUZUKI ตั้งเป้ายอดจองภายในงานไว้ที่ สองพันสี่ร้อย คันครับ SUZUKI จัดแคมเปญพิเศษชื่อว่าแคมเปญ Suzuki Super Surprise Deal มอบให้ลูกค้าที่จองและรับรถยนต์ SUZUKI ทุกท่าน โดยสามารถเลือกรับข้อเสนอพิเศษยกตัวอย่างเช่น รถสวิฟต์ขับฟรี หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน หรือโปรแกรมช่วยผ่อนค่างวด สิบ เดือน เดือนละ สี่พัน บาท รับบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาท รวมไปถึงรถ SUZUKI รุ่นอื่นๆ เลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท หรือดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือน อีโคคาร์ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีประกันชั้น หนึ่ง ปีแรก บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระยะเวลา สาม ปี ลูกค้าสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดแคมเปญพิเศษของรถแต่ละรุ่นได้ที่บูธรถยนต์ SUZUKI หรือที่โชว์รูม SUZUKI ทั่วประเทศครับ
และทั้งหมดนี้นะครับก็คือภายในบูธของ SUZUKI ในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม นะครับ ถ้าใครอยากทราบโปรโมชั่นดีๆนะครับของแต่ละรุ่นว่าเป็นอย่างไร อย่าลืมครับมาเที่ยวชมงานได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาถึง สาม เมษายนนี้นะครับผมไปแล้วครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนกับรายการ Auto Update by Grand Prix Online และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ